นี่นะครับผมก็ มานั่งเหลาเบ็ดนะครับ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเหลาเบ็ด ใช้มีด อีเน็บนะครับผมเกาๆนะครับค่อยๆเกาๆให้ คันนะครับไม่อ่อนแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะ นี่นะครับวันนี้ก็นั่งทำเห็นไหมครับขี้เลื่อยเต็มเลย นี่ก็ได้ประมาณสามสิบกว่าคันนะครับ ก็คิดว่าจะสักสามสิบ เนาะสามสิบนิดๆนะครับเดี๋ยวก็จะไป ปักกันคืนนี้นะครับเดี๋ยวทำคลิปให้ชม นี่นะครับหลังจากที่ ผมเหลาเบ็ดเสร็จก็เดินออกมานะครับหลังบ้านนะครับ มาปักปลาช่อนนะครับ พอดีพรุ่งนี้นะครับจะเดินทาง ไปบ้านพ่อตาแม่ยายเนาะที่จังหวัดชัยภูมิก็ หาของฝากนะครับติดไม้ติดมือตอนนี้ก็มาลายนะครับผมเขาเรียกว่ามาวางเบ็ดไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอามีดนะครับออกมา สางเนาะ ก็เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมก็จะปักไปตอน กลางคืนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับผมตอนนี้ก็ เดินครอบเขียดนะครับหาเหยื่อ หาเหยื่อปักปลาช่อนนะครับ นี่นะครับเขียดเราก็เลือก ไซส์สวยๆหน่อยครับ ก็ได้มาสัก สิบตัวนะครับผมเนี่ยครอบมาตรงนี้เป็นบ้านเนาะ ออกมาทางถนนนะครับเดี๋ยวจะ เขียดค่อนข้างที่จะเปรียวนะครับวันนี้มันเป็นทางรถเนาะ รถเข้ารถออก นี่ครับโอ้โหตัวสวยเลย โอเคครับเดี๋ยวผมขอ เดินครอบเขียดก่อนนะครับพอดีไม่ถนัดเนาะถือกล้องไป นี่ให้ดูช็อตอีกสัก ค่อนข้างเปลวไฟนะ ตัวสวยมากเลยครับแต่เปรียวสุดๆเลย ผมก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยว เอาไปเกี่ยวก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปหาบนอีกถนนหนึ่ง นี่นะครับ นี่ก็มีอาการอยู่นะครับ ตัวแรกครับผม เกี่ยวเหยื่อเสร็จพอดี บุกกลับมาโดนเลยครับ นี่นะครับผม ไซส์ประมาณ สามสี่ ขีดได้ครับ เหมือนตัวที่สองจะมานะครับผม มาดูกันครับปลาอะไร นี่ครับคันเบ็ดโอ้เดี๋ยว โอ้เป็นปลาช่อนครับ ตัวนี้มีไซส์ครับ นี่ครับ น้อง ตัวนี้มีไซส์ครับ คันเบ็ดทำเองครับผม นี่ ตัวที่สองครับผมโอ้ไซส์สวยครับตัวนี้ สองแต้ม คันนี้เบ็ดขาดเลยครับผม ดึงเข้ามานะครับนี่ ตัวเบ็ดหายไปแล้วครับควันอย่างดีเลยขาด น่าจะใหญ่เอาเรื่อง ก็ ต้องกลับไป ชาร์จแบตบ้านไงครับผมแบต ไฟฉายเหมือนจะหมดนะ ครับผมระหว่างทางกลับบ้านครับ โดนอีกหนึ่งคันนะครับ บอกเลย ออกจากบ้านมานะครับไม่ถึงชั่วโมงไฟหมดโอ้ยตัวนี้ไซส์เล็กหน่อยครับ ไซส์น่ารักเลยตัวนี้ นี่นะครับไซส์เล็กไปหน่อย โอเค คันนี้ดึงแรงอยู่ครับไม่แน่ใจว่า ใช่ปลาหรือว่ากบนะครับ อ๋อปลาครับผม มันไปช่องนู้น มาครับผมแต้มที่สี่ นี่ครับแต้มนี้โอ้โหไซส์สวยครับผม นี่นะครับไซส์สวยเลย แต้มที่สี่ครับ นี้นะครับไม่แน่ใจว่ามีตัวไหมนะครับ คันก่อนนิ่งๆเดี๋ยวขอค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ อึ๊บ ไม่มีนะครับผม อ่านี่นะครับผมผลงานนะครับผมในกระสอบเลยสี่ตัวนะครับสี่แต้มอย่างที่เห็นในคลิปไปแล้วนะ ผมก็ หาเขียดนะครับหาเขียดแล้วก็ ปักนะครับ ปักคันสุดท้ายพอดีแล้วก็ยามกลับไฟฉายมันอ่อนนะ ก็เอาแค่รอบเดียวพอถ้าจะชาร์จไฟฉายใหม่ก็ สองสาม ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ออกก็ เป็นรอบเช้าเลยทีเดียวผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผม นะนะดินมันค่อนข้างเดินยากนะครับมันเป็นดินเหนียวเนาะแต่มันติดรองเท้าบูทนะครับก็ เอาแค่รอบเดียวนะครับเขียดก็เดี๋ยวเหลือไว้ก็เดี๋ยวไว้ทำ กับข้าวไปเนาะสำหรับเขียดนะครับตัวสวยเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นรอบเช้ากันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ก็มา ดูปลากันนะครับที่เราปักกันไว้ คันแรกนะ นะครับคันแรกก็โดนแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าคันเบ็ดที่เรา เหลาเองนะครับจะได้เปรียบ จะได้เปรียบกว่า ใครเลยนะเพราะว่าเราเหลาเองเราจะรู้นะครับว่า เออมันจะไม่แข็งและไม่อ่อนจนเกินไปนะ นี่นะครับผลงานก็เอาง่ายๆนะครับคันเบ็ดเนี่ยถ้ามันอ่อนจนเกินไปมันก็จะไม่ติดปากปลา แต่ถ้ามันแข็งจนเกินไปอ่ะมันก็จะทำให้ปลาปากฉีกมันต้องพอดีพอดีนะครับมีแรงดีด อ่ามีแรงดีดมีแรงยืดหยุ่นที่พอดีนะเนี่ยอันนี้ผมก็นั่งเกาเมื่อวานเนี่ยนะ นี่นะครับตัวแรกนะครับคันแรกตัวแรกมาเดี๋ยวลุ้นนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเฉพาะคันที่ได้นะครับ อ่าก็ปักไว้ประมาณยี่สิบกว่าคันนะประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่คันนะครับนี่ มาแล้วครับตัวที่สอง เดี๋ยวมาลุ้นกัน ปลาอะไร โอ้โหปลาหมอครับผม ตัวที่สองเป็นปลาหมอใหญ่ครับ กินเขียด นี่ครับ โอ้โหไซส์นี้น่าจะมี สี่ตัวโลนะครับเนี่ย ดูความใหญ่ครับเนี่ย ปลาหมอกินเขียดนะครับ โอเค ตัวที่ สองเป็นปลาหมอนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้น นะครับเรามาลุ้นตัวที่สามกันผมเห็นไกลๆแล้ว นี่นะครับ เห็นไหมครับ คันโน้มลงไปเลยนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าตก มีปลาไหม โอ้มีครับผม นี่ครับไซส์สวยเลย นี่ครับผม เหลาไปเมื่อวานนี้ยังเก็บรายละเอียดไม่หมดเลย ตัวก็กำลังเหมาะครับผมตัวไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ประมาณ สองสาม ขีดนะครับนี่ มาครับผมลุ้นตัวที่ห้ากันครับ มันหมานครับเช้านี้ นี่นะครับตัวที่ห้า ตัวน้อยนะครับผม ตัวน้อยหนึ่ง โอเคนะครับตัวที่ห้า ตัวที่หกครับ ตัวนี้น่าจะเสียชีวิตนะครับ มาแล้วครับ ไซส์ปลาช่อนนาเลยครับผม ครับผมคันนี้ งงๆเลยนะ ยังไม่ได้เช็คเลยนะครับว่า มีตัวไหมไม่มีนะครับผมโอ้โหพลาด คันงงสวยมาก เบ็ดก็อยู่ครบครับน่าจะหลุดนะ น่าจะพันป่า คันนี้เห็น ไกลๆนะครับ คันเบ็ดยุบๆนิดหน่อย เดี๋ยวมาดูกันเอาครับผมมีตัวครับมีตัว นี่ครับผมบรรยากาศ ในน้ำมีปลานะครับในนามีข้าว ตัวสวยอีกแล้วครับผม ชึบ ช่อนนา ตัวที่เท่าไหร่แล้วตัวที่เจ็ดนะครับตัวที่เจ็ด นะครับผมเห็นคันงงสวยๆนะครับ เดี๋ยวมันลุ้นกันอีกหนึ่งคัน นี่นะครับผม งงสุดจริงๆนะ เป็นคันที่สวยงามนะครับสำหรับคน ปักเบ็ดนี่ครับจะได้ลุ้นเลยนะถ้างงอย่างนี้ แต่ก็ต้องดึงไม่ได้นะครับถ้ามันมีปลาติดอาจจะขาด เดี๋ยวผมต้องค่อยๆแกะ โอ้ได้ครับผมนึกว่าหลุด ใจก็ไม่กล้าควานไปเยอะนะครับกลัวจะเป็นงูนะครับนี่ครับผม ตัวสวยเลย มา เขาขึ้นน้ำก่อน นี่นะครับตัวสวยๆนะครับรุ่นๆนะครับน่าเป็นปลารุ่นเดียวกันเลย เจออีกหนึ่งคันแล้วนะครับโค้งสวยๆ ก็คือคันถัดมาจากนะครับเมื่อกี้ดึงตรงนั้นมาเดินมาหน่อยเดียวเอง เอาละครับมีตัวดิ้นนะครับเดี๋ยวครับมันพันป่านะครับ อาจจะต้องเอาขึ้นลำบากหน่อย นี่นะครับ โห ไซส์สวยอีกแล้วนะครับปลาช่อนนานะครับไซส์นี้ เดี๋ยวลุ้นคันต่อไป คันนี้ดึงมิดน้ำเลยนะครับ นี่นะครับดึงมิดน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหน่าจะหลุดครับผม ทำไมถึงหลุดโอ้โหเบ็ดง้างครับเบ็ดง้าง นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตะของ้างเลยนะครับน่าจะมีไซส์อยู่นะครับเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ตะขอเบ็ดง้างครับเพิ่งเคยเจอนะเมื่อคืนขาดวันนี้ง้างนะ นี่ครับผมโดนติดติดกันอีกหนึ่งคันนะครับ ไงครับ action คัน ไม่มีหลุดครับผมเหลาเองนะครับ ความยืดหยุ่นก็โอเคอยู่ มาลุ้นกันตัวไซส์ครับมันลุ้นมีไซส์ไหม ไซส์สวยอีกแล้วครับผม เป็นปลาช่อนนาไซส์สวยนะ นี่นะครับ ถ้าใครจะรู้จักปลาช่อนนาก็จะอยู่ไซส์ประมาณนี้นะครับผมถ้าไม่ใช่ พ่อแม่เขาหน้านี้จะเป็นตัวรุ่นๆนะครับถ้าไม่ใช่ปลาเลี้ยงก็จะไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับนี่กำลังเหมาะนะครับ ไซส์ปักเบ็ดเลย คันสุดท้ายครับผม มีลุ้นเลย คันนี้กดเต็มที่นะครับ กดเต็มที่ดูลักษณะคันก่อน โอ้โห นี่นะครับ โค้งสุดปลายนะครับ อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ขอให้อยู่ทีเถอะ อาจจะเป็นปลาไหลหรือเปล่า ถ้าเกิดกดอย่างเงี้ยนะ ค่อนข้างจะ หาปลายสายลำบากเลยครับ กดหนักจริงๆ โอ้โห หลุดนะครับผม นี่นะครับ เจอตัวบิดแล้ว ก็ โอเคนะครับ วันนี้ก็ถือว่า จบกันสวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน เมื่อคืนก็ได้ไป สี่ตัวนะครับ ก็เกี่ยวเบ็ดแล้วก็ ละเลยนะครับ ละกลับเลยยามกลับเลยไฟฉายหมดเนาะ ก็ได้มาสี่ตัวนะครับ ก็มีไซส์สวยๆเลย ก็นี่นะครับผม อันนี้เป็นแปลงนาผมนี่แหละครับ อ่ะ นี่ก็เป็น แปลงนี้มันต่ำนะครับ น้ำจากคลองมันดันเข้า แต่แปลงนี้ผมติดไว้นะ ผมปิดน้ำไว้ไม่ให้เขาทะลักเข้า เดี๋ยวจะ ไถนะครับ ไถ ไถแล้วก็จะดึงนา พอดีมันไม่เท่ากัน นี่นะครับ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกัน ในกระสอบนะครับ วันนี้ก็ สิบกว่าแต้มนะ เห็นนะครับ ภาพมันไม่สวยก็ขออภัยด้วยนะ เป็นกล้องสดนะครับ ก็อยากให้เห็น วิถีชาวนานะครับ วิถีชาวนาปักเบ็ด หากับข้าวนะครับผม หน้าน้ำก็หาปลานะครับ ไซส์สวยๆนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าละทั้งคืนมันก็ มันก็จะได้นะครับ มันก็จะได้มากกว่านี้ก็อย่างอย่างที่เราละช่วงเช้าเนี่ยเราได้สิบกว่าตัว ถ้ากลางคืนเรายามสองชั่วโมงยามทีนึงแล้วอาจจะได้สิบตัวยามเที่ยวละสิบตัวสิบตัวเพราะปลามันมีโอกาสหลุดนะครับ เวลามันกินไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มากู้ถ้ามันติดหมิ่นหรือว่ามันเกี่ยวไม่ลึกเนี่ย เขาจะมีโอกาสที่ ปลาจะหลุดสูง ถ้าใครยามบ่อยนะครับ ใครดูเบ็ดบ่อยก็จะได้เปรียบ เนื่องจากเมื่อคืนก็ไฟฉายอย่างที่เห็นนะครับผมมันไม่เอื้ออำนวยผมก็อยากจะละนะ แต่จะมาให้นั่งรอไฟฉาย สองสาม ชั่วโมงก็น่าจะหลับก่อน นะครับผม แล้วก็ไฟฉายออกทีนึงได้ไม่ถึงชั่วโมงอย่างเงี้ย มันเสียเวลาก็ดีเหมือนกันครับผม ปักเย็นละเช้าเนาะปักเย็นละเช้าแต่ก็ โอเคครับก็ถือว่า ผ่านนะครับผมยี่สิบกว่าคันก็ได้รวมเมื่อคืนด้วยก็ น่าจะประมาณ สิบสี่ สิบห้าตัวหรือเปล่านะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ เนาะอาจจะเป็น แนวอื่นเนาะไม่ใช่แนวทำนานะครับก็ช่วงนี้มันไม่ไม่ได้ทำนานะผมก็อยากจะให้ชมกิจกรรมนะครับบางครั้งกล้องไม่สวยแต่ก็จะเป็น การปฏิบัติจริงเนาะครับไม่ได้สร้างภาพไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะ โอเคครับผมสวัสดีครับ